ชีวิตของผมเต็มไปด้วย passion อะไรที่ว่ายากผมก็จะคว้ามันมาให้ได้ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ไลฟ์สไตล์ของผมจะถูกเติมเต็มด้วย passion ใหม่ๆ ที่ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ บางครั้งก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะสิ้นสุดที่ตรงไหน จนมาพบกับ Alpha Volantis Horizon สามร้อย Alpha Volantis Horizon สามร้อย ตอบโจทย์ผมทั้งฟังก์ชันและ passion ตอบสนองความสนุกเต็มขั้น แต่ยังคงความพรีเมียมและล้ำยุคสมัยตามเอกลักษณ์ของผม ด้วยความสง่างามที่สะท้อนตัวตนให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจเมื่อได้พบเห็น แต่สำหรับผม Alpha Volantis Horizon สามร้อย มันจบลงที่ใจผม ตั้งแต่คำว่าสไตล์ไปตั้งนานแล้ว
ผมวรุษศรีหนาถหรือโอ๊ต Infinite ครับ ชีวิตของผมก็นอกเหนือจากเรื่องรถนะครับ ก็จริงๆก็เป็นพวกแบบสถาปนิกทำงานออกแบบบริษัทรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ยังมีอู่ Infinite Motorsport อยู่ก็ที่ทำรถเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่างานหลักๆจริงๆก็คือเป็นสถาปนิก ก็จะออกแบบงานประเภทบ้านคนที่ชอบรถ เป็นบ้านที่เป็นไอ้พวกแบบ garage house renovate โชว์รูมรถ แล้วก็พวกแบบอาคารเก็บรถขนาดใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็มีธุรกิจเอ่อพวกร้าน wrap ก็เรามาดูว่า wrap ยังไงฟิล์มสีกันรอยนู่นนี่นั่นโน่น ก็ถ้านอกเหนือจากงานในประเทศไทยครับ ตอนนี้ก็ไปเปิดบริษัทออกแบบเนี่ยอยู่ที่กัมพูชาครับ ที่เมืองพนมเปญเรามีพวก partner ที่นู่น เราก็ไป support ในเรื่องของงานออกแบบ แล้วก็ support เรื่องการก่อสร้าง แล้วก็ยังมีทีมพวกแบบ production เล็ก ๆ ที่ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องราวของรถที่อยู่ในกัมพูชาครับ ที่ทำงานได้เยอะขนาดนี้เนี่ยจริงๆ มันก็ต้องมีการพวกแบบแบ่งเวลาให้ดีการเดินทางต่างๆ ก็ต้องวางแผนมาทำงานที่ไทยจัดระบบ แล้วก็ต้องบินไปทำงานแบบเดียวกันที่กัมพูชา เพราะว่างานที่นี่เราก็มีทั้งบริษัทที่ทำออกแบบรับเหมาก่อสร้าง มีทีมพวก production เหมือนกัน ทางนู้นเนี่ยก็เหมือนกับทำทุกอย่างเหมือนเดิมซ้ำสองเลย การเดินทางไปไหนมาไหนก็คือสำคัญที่สุดคือการวางแผน ส่วนวิธีการแบ่งเวลาครับก็คงต้องเอาคิวงานทั้งหมดมา แล้วก็ทำเป็นพวกบอกว่า schedule plan นะครับ ก็จะมีเป็นรายสัปดาห์ เป็นรายเดือน อาจจะเป็นไอ้พวกไตรมาสอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลองจัดวางดูว่าไทม์ไลน์หรือพวก sequence ที่เราจะขยับตัวในการทำงานเป็นยังไง
และนี่คือ passion ของผม Alpha Volantis Horizon สามร้อย
Alpha Volantis รถจักรยานยนต์แบรนด์ใหม่ ออกแบบและผลิตโดยคนไทย ยนตกรรมดีไซน์ล้ำระดับพรีเมียม สู่ตลาดรถจักรยานยนต์ในเมืองไทย เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่แห่งอนาคต ด้วยรถจักรยานยนต์ออโตเมติกรุ่นใหม่ของแบรนด์ Horizon สามร้อย Shine Your Elegance โดดเด่นทุกความเป็นคุณ มิติใหม่แห่งแรงขับเคลื่อน ด้วยภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ ความสง่างามที่หลอมรวมดีไซน์ ฟิวเจอริสติกล้ำสมัย ผสานกลิ่นอายความคลาสสิกเหนือกาลเวลา เครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาดใหญ่ ในมิติตัวรถที่คล่องตัว ความจุ สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี รอบคัน พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light เรือนไมล์ดิจิตอล Full Function ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ชุดตกแต่งพรีเมียมกับโครเมียมรอบคัน ด้วยเทคนิคซาตินโครม ท้ายรถรูปทรงเพรียวลม พร้อม Air Intake และ Side Vent เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้าง เบาะรูปทรงพรีเมียมล้ำสมัย รองรับการคัสตอม ช่องเก็บของใต้เบาะ ที่ใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดหน้าได้ ที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ พร้อมช่องเก็บถุงมือ และช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Alpha Volantis Horizon สามร้อย มีให้เลือก สาม สี สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Gray และสีดำ Deep Space Black ราคาแนะนำที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Alpha Volantis